สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำทุกวัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ มีรายงานจากลิสเฟย์ค่ะบอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสบายอกสบายใจกับสถานการณ์สัญญาปัจจุบันของกานาโช เนื่องจากสัญญาที่มีอยู่ของเขากับสโมสรยังมีอีกเป็นระยะเวลายาว แต่สโมสรก็ยังคงเดินหน้าที่จะให้สัญญาฉบับใหม่กับเขา ถึงแม้ว่าจะมีข่าวที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับเรอัลมาดริดก็ตาม ล่าสุดมาค่าก็รายงานนะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้มีความสนใจในการที่จะเซ็นสัญญากับอเลฮันโด กานาโช ฟาบิซิโอ โรมาโนบอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะผลักดันเพื่อขยายสัญญาของอเลฮันโด กานาโช การเจรจายังคงดำเนินการอยู่เทนฮากต้องการให้ดาโลและแรชฟอร์ดอยู่กับสโมสรและเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์และข้อตกลงในสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ของดาโลกับแรชฟอร์ดจะมีการหารือกับพวกเขาในเร็วๆนี้โรมาโนบอกว่าเทนฮากเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของมาคัสแรชฟอร์ดตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาคุมทีมเลยเขารู้ว่าแรชฟอร์ดมีดีกว่าที่แฟนๆเห็นเมื่อฤดูกาลที่แล้วสัญญาใหม่จึงเป็นสิ่งสำคัญเมื่อสัญญาของดาโลเรียบร้อยแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมองหาทางออกให้กับอารอนวานบิซากาจากนั้นจะมองหาการเซ็นสัญญากับแบ็คขวาคนใหม่ในเดือนมกราคมโรมาโนยังบอกอีกว่าลำดับความสำคัญยังคงเป็นการหาข้อตกลงใหม่กับดิเอโก ดาโลและสำหรับดาโลนั้นเขามีความสุขมากอยู่แล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต้องการอยู่ต่อแม้ว่าเขาจะได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นก็ตามมาอัปเดตสถานการณ์ของเจ้าเฟลิกซ์กันบ้างนะคะโรมาโน่ก็บอกว่ายังไม่มีการเจรจาขั้นสูงกับสโมสรใดๆในตอนนี้และแมนยูเองก็ไม่ได้อยู่ในการเจรจากับแอตเลติโกมาดริดด้วยมีรายงานจากเพติโกนะคะบอกว่ามาโลกุสโตเนี่ยได้รับการจัดอันดับสูงมากๆเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นหนึ่งในเป้าหมายการย้ายทีมอันดับต้นๆในฐานะแบ็คขวา มีการประเมินค่าตัวไว้ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโร แต่อย่างไรก็แล้วแต่เจเรมี่ฟิมปงและเดนเซลดุมฟรียังถูกมองว่าเป็นแบ็คขวาของอิลิกเทนฮากและเทนฮากเองก็กำลังผลักดันอัปเดตเกี่ยวกับเจดอนซานโชกันบ้างนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีความกังวลใดๆเลยเกี่ยวกับซานโชเพราะอิริกเทนฮากก็ชื่นชอบในตัวของซานโชและมองเห็นศักยภาพมากมายในตัวเขา ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้แน่ใจว่าเจดอนซานโชเนี่ยจะอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด ดังนั้นเขาจึงยังฝึกซ้อมอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ มีบทสัมภาษณ์ของดาบิดเดเคอานะคะ เปิดเผยชีวิตที่ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของอิลิกเทนฮากเดเคอาพูดถึงเทนฮากนะบอกว่าเขาเรียกร้องกับทุกๆคน เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย เราฝึกซ้อมอย่างหนักร่วมกับเขา หลายปีที่นี่ หลายเกม มีทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่ แต่มันเป็นสิทธิพิเศษที่ได้มาอยู่ที่นี่ ผมรู้สึกอย่างที่เคยพูดไว้ ดังนั้นผมจึงภูมิใจมาก ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะประสบความสำเร็จ การลงเล่น ห้าร้อย นัดให้กับทีมใดก็ตามมันเป็นเรื่องยาก แต่การได้ลงเล่น ห้าร้อย เกมให้กับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นเป็นอะไรที่บ้าสุดๆ ผมคิดว่าตอนนี้เรามาถูกทางแล้ว เราแสดงให้เห็นว่าเราเล่นได้ดีมากแค่ไหน เรากำลังชนะเกมต่างๆ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับโปรแกรมการแข่งขันบอลโลกรอบรองชนะเลิศคืนนี้จะเป็นคิวของอาร์เจนตินาพบกับโครเอเชียเวลาตีสองนะคะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นอาร์เจนตินาหรือโครแอตที่ได้เข้ารอบไป เอ๊มี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ เลดี้ ผีแดง ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาได้ค่ะที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ